โอเคครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Yoys Official ในครั้งนะวันนี้เราอยู่กันกับเกม Demo อีกแล้วนะกับ The Last Stand Aftermath นะฮะก็ช่วงนี้อยู่ในช่วงของ Steam Game Festival นะเราก็จะมีเกมใหม่ๆที่เราจะลองเล่นกันได้แบบฟรีๆมาเพียบเลยแล้วผมก็พยายามจะคัดเอาเกมที่มีคุณภาพมาให้ได้ชมกันว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะเกมนี้เนี่ยผมเห็นว่ามันน่าสนใจดีตรงที่มันเป็นมุมมองแบบ isometric นะฮะแล้วก็เกี่ยวกับ Zombie วันยึดโลกซึ่งเป็นแนวที่หลายคนน่าจะชอบอยู่แล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับกับ The Last Stand Aftermath นะฮะ เมื่อกี้ผมกด New Game แล้วนะเออผมกดออกมาอัดหน้าไตเติ้ลให้ดูก่อนนะจะได้ไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผม ไหนดูซิมันเป็นยังไง นะคือต้องบอกก่อนเลยว่ายุคนี้เนี่ยเกม Zombie เนี่ยมันเยอะมากนะแต่ว่าคนก็ยังชอบมันอยู่เพราะมันเล่นง่ายครับคือหน้าที่เราในโลกของ Video Game เนี่ยการสู้กับ Zombie มันเป็นอะไรที่แบบง่ายมากอ่ะเออยิงเอามันไว้ก่อนนะครับผม สองวันก่อนหน้า อืมเฮ้ยภาพสวยอยู่นะคุณผู้ชม เอ้าทำไมรถหยุดน้ำมันหมดเหรอ ใช่น้ำมันหมดอืมดูเหมือนว่าเราจะต้องหาทางเลือกอื่นแล้วเอ่อ เอช อี อาร์ ซี คืออะไรวะน่าจะเป็นชื่อขององค์กรอะไรอย่าง อ่ะฉันจะไปตรวจสอบที่นั่นหน่อยโอเคเราเริ่มจากที่นั่นแล้วกันโอเค อืมโอเคฉันจะออกไปเช็คอันนี้เหมือนว่าเราไปตรวจดูความปลอดภัยรอบๆนะว่ามันแบบผ่านได้หรือเปล่า Leave โอเค เฮ้ย ผมว่าภาพสวยแล้วเนี่ยอืม ไหนดูสิโอ้โหฟ้าร้องฟ้าผ่า กด E รถไม่ทำรถต้องการซ่อมก่อนนั่นเองนะครับ โอเค กด L ระหว่างอ่ะกด Shift นะเพื่อวิ่งนะครับผม มุมมองเป็นแบบ isometric นะเออแบบนี้ผมว่าน่าจะ ทำให้เรา มันทำให้เกมมันลดกินสเปคน้อยลงอะเอางั้นดีกว่าเออแต่ภาพมันสวยมาก frame rate ผมหนึ่งหกสิบนะคุณผู้ชม frame rate ที่อัดอยู่ตอนนี้มันประมาณสี่สิบเก้า สี่สิบแปดแปลว่าภาพมันกินเครื่องผมไปพอสมควรเลยผมขออนุญาตปรับลดกราฟิกลงมาหน่อยแล้วกันเป็น เป็นโอ้โหนี่มันก็ V-Sync เปิดไหมโอ้โห นี่ขนาดดึงอ่ะอ่ะลงมา medium อ่ะ medium อ่ะ medium พอ เออลงมาลงมาลงมา โอ้โหแปลว่าเกมมันแอบกินน่าจะเป็นเพราะตัว demo ด้วยมั้งมันเลยทำให้เกมมัน โอเคฮะเหมือนมันไม่หันตามเมาส์ด้วยว่ะเราต้อง อ๋อกด reload นะครับคลิกขวาเพื่อเล็งคลิกซ้ายเพื่อยิงโอเคอุ้ยข้างหน้านั่นแม่งมี Zombie แล้วว่ะ โดนโม่แน่ เดี๋ยวนะผมหาทางออกมาก่อน หกสิบแล้วคุณผู้ชมอืม เออ เออเออ เอาว่ะ ตายวะโอ้ยเชี่ยติดเสา reload นะฮะ การ reload แม่งเหมือนแบบ เกมกดจังหวะอะไรพวกนั้นอ่ะ เออ ข้าม กดชิปเพื่อข้ามเหรอ อัน spacebar อ๋อ ปีน โอเค อุ้ยจะเกือบแล้ว อืม กด E เพื่อสำรวจของจากศพนะฮะ เศษผ้า อืม มีอะไรอีกไหมมีแค่นี้เองเหรอ กระสุนเรามันมีจำกัดปะไม่น่ามีปะ เฮ้ย มีนี่หว่า งานเข้าแล้ว อืม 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 อุ้ยผมโดนตีเหรอเมื่อกี้ไม่ใช่เลือดลด งานเข้า หมดนะฮะ ไหนมีอะไรให้รูทบ้าง เศษผ้าอีกแล้ว กด R เพื่อเก็บทั้งหมดนะครับผม อันนี้มีอะไร ไม่มี empty นะ ว่างเปล่า อืม โอ้นี่ถ้าชีวิตจริงเราเดินยิงกันแบบนี้ไม่ได้เนี่ย ยิงกันเป็นลีออนเลยวะ <laughs> กด E กระสุนเก้ามมจัดมา ถังน้ำมันเหรอ อันนี้น้ำมันน่าจะเอาไปใช้กับรถเราได้ไหมเอาทำไมกด E ไม่ได้วะ อ๋อศพนึกว่าน้ำมัน กระสุนช็อตกัน โอเค อุ้ยอุ้ยมีอะไรให้สำรวจ วืดกระสุนเก้ามมโอ้ย ฉันต้องไป อ่า เริ่มต้นการทำงานเครื่องปั่นไฟ โอเค แม่งอยู่ไหนวะเนี่ย ได้ปะ ไม่ได้วะตัน เข้าไหม เข้าประตูมีไหม เข้าได้ปะเอาไม่ได้อีก อ่ะชิบหายละ โอ้ยฟ้าร้องฟ้าผ่า เกมมันไม่มี Navigator ไม่มีอะไรบอกแนะนำเลยเหรอ เฮ้ย ไม่มีอะไรบอกเลยเหรอ เฮ้ย อ๋อ นี่คือกด E อ๋อ สตาร์ทเครื่องปั่นไฟ โอเค F อืม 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 อุ้ยเสียงดังเกินไป โอ้โห อุ้ย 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 อุ้ยเยอะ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 โอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้ยเยอะเกิน เยอะเกิน อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย อืมอืมอืมโอ้เยอะ เยอะ เยอะ โอ้ย โอ้ my god มาเยอะมากคุณผู้ชม เกมมันโทรแล้วปะวะ เห็นเป็น demo เลยจัดเต็มเลยเหรอ หรืออะไรอ่ะทำไมมันทำไมมันรุนแรงเหลือเกิน อ๋อ มันบังคับตายแล้วเหรอ การเริ่มต้นใหม่ การตายไม่ใช่จุดจบนะ โลกภายนอกมีอาณานิคม อ่า มนุษย์เนี่ยตายกันเป็นประจำอยู่แล้วนะฮะ อ่า ดีเซล อันนี้เรียกว่าผู้เหล่าผู้อาสาสมัครนะครับ อืม สมาชิกในอาณานิคมนี้ อ่า ใครที่ติดเชื้อ จะถูกเลือกอะไรอ่ะ อ่า to make their last stand beyond the wall อืม ก็คือแบบว่าเป็นผู้กล้าอะไรพวกนี้เหรอ อ่าอาสาสมัครแต่ละคนจะสามารถพกอุปกรณ์ติดตัวออกไปได้นะฮะแล้วแต่เบื้องหลังชีวิตของพวกเขาเหรออืมในอนาคต คุณจะสามารถอ่า you have more คุณสามอ๋อละมีอาสาสมัครเพิ่มขึ้นได้อืม เกมมันบังคับเราตายใช่ไหมเมื่อกี้ โอเค เฮ้ยนี่ภาพระดับกลางก็ไม่ได้แย่นะคุณผู้ชมเออสวยอยู่นะภาพสวยอยู่ไปคุยกับ Trinity แล้วก็ Statman คนนี้ปะ คนนี้ อ่านี่ Trinity เอ้าเมื่อกี้มันใช่คนที่เราตายปะ I know you're dying so I keep it short อืม ด็อกเตอร์ Stedman บอกว่าอ่า อะไรวะ most of you only have a few days หลายวันมาแล้ว เฮ้ยผมนี่อยากเชี่ยวชาญภาษาอังกฤษจริงเลยอะ They provide dental อืมเหมือนกับว่าอาณานิคมมันแบบอดอยากฮะตอนนี้ อ่าเราต้องออกไปข้างนอกอ่าไปที่กำแพง ไปหาทางออก เราต้องการทรัพยากรต้องการอาวุธต้องการกระสุนแล้วก็แต่ว่าไอพื้นที่ข้างนอกมันอันตรายเกินไปนะ dead zone อืมเอารถนี้ไป อ่า แล้วก็ หาอะไรก็ได้ติดต่อเรากลับมาอย่างเงี้ยเหรอ อืม ไปคุยกับเซตแมนก่อนที่จะไปด้วย อืมเขาอ๋อมียาแอนติบอดี antiviral for you โอเคมีคำถามอะไรไหม ไม่มี เพราะถ้ามีเดี๋ยวกูต้องมานั่งแปลอีก <laughs> โอเค โอเคเมื่อกี้สรุปให้สั้นๆว่าอาณานิคมนี้มันกำลังแบบอดอยากนะเนี่ยดูโหสภาพแบบแทบจะไม่เหลืออะไรแล้วนะ แล้วสเตทแมนอยู่ไหนอะ อ๋อคนนี้โอเค ด็อกเตอร์เซตแมนอ่าใช่คุณคืออาสาสมัครคนต่อไปใช่ไหม อ่าผมชื่อด็อกเตอร์เซตแมนอืมเราติดตามอ่าเรารู้มาว่าคุณกำลังจะออกมาข้างนอกวันนี้อืม เอานี่ไปมันคือ auto injector for antiviral มันคืออะไรวะ สถานี เอช อี อาร์ ซี Station อ่า แล้วก็เติมพลังให้มันอืม ไม่มีโอเค Get in the car leave โอเค อ้าว Hold F to start the car start รถ อืมเรียบร้อย demo มันจะมีแค่นี้ป่าวะ <laughs> ไม่ใช่แบบออกรถปุ๊บรอติดตามเกมเต็มที่จบไปนะ Uptown เป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยอาณานิคมของพวกมนุษย์นะฮะโอเค ไอ้ยะ อ้าวน้ำมันหมดอีกแล้วไม่น่า ฉันจะฆ่ามัน อ๋อไอ้นี่บัสซาดเป็นช่างซ่อมรถเหรออ๋อผมขอโทษเจ้านาย เหมือนว่าเด็กของผมมันจะลืมเติมน้ำมันอืม คุณอยู่ที่ดาวเทาใช่ไหม อ่าเรามีสถานีเติมน้ำมันอยู่ที่นั่นไปเอามาซะโอเค ถ้าเกิดนายทำให้อาสาสมัครคนโดนฆ่าแล้วก็ ฉันสาบานต่อพระเจ้าเลย นายโดนแน่ อ๋อ คือแบบไอตอน demo อ่ะ คือแบบอาสาสมัครมันออกมาหาของแล้วน้ำมันรถแม่งหมดเลยชิบหาย เราเป็นอีกคน โอเค โอเค ผมผมเข้าใจในเรื่องละ แปลว่ามันบังคับตายจริงๆเป็นเนื้อเรื่องของมัน อืม อันนี้มีลูกโม่ออกมานะครับ แล้วก็มีประแจ กด left control เพื่อย่องเข้ามา อ๋อ เพื่อหมอบย่อตัว ย่อตัว นี่คืออ๋อโอ้เชี่ยไอ้เชี่ยเข้ามาเต็มเลย โอ้แล้วประตูบ้านอะไรอยู่ทางนี้วะเนี่ย ไม่เอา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  เมื่อกี้เยอะไปเยอะไป ผมน่าจะตายอ่ะ หาน้ำมันก่อนนะ อืม ว่างเปล่า อะไร ให้กู search เพื่ออะไรวะ โอ้ มีแผนที่ให้ดูด้วยคุณผู้ชม เดี๋ยวนะ ผมผมอยู่ตรงไหนวะเนี่ย Current location โอ้โห อ๋อแม่งเหมือนเกม roguelite เลย คือฉากนี้เราจะไปไหนต่อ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  ก็ ก็เลือกเอาอย่างงี้เหรอ จนกว่าจะถึงฉากสุดท้าย ก็คือ Herc Blockade โอเค ช่องเก็บของนี่มีอะไรบ้าง อาวุธระยะประชิดมีประแจนะครับ ปืนมีทอรอน ทอรอน เก้า มอมอ เป็นปืนลูกโม่ใช่ไหม damage สามสิบ อุปกรณ์เสริมไม่มีกระสุนมีกระสุน เก้า มม กระเป๋าเก็บกระเป๋าเงิน pocket มีเซลล์มีแบตเตอรี่ มีขวดน้ำพลาสติก โอเค knowledge skill นั่นเองนะฮะ ยังอัพอะไรไม่ได้นะ mutation การติดเชื้อเหรอ map map <laughs> เสียงหลง โอเค อ่ะ มาดูกันว่า demo มันจะมีให้เล่นถึงสักเท่าไหร่ ขวด เฮิร์กอืม antiviral นะฮะ เป็นเซรุ่มที่ช่วยหยุดการแพร่เชื้อในระยะสั้น อืม ระหว่างที่ใช้งานนะฮะ อ่า คุณจะปลอดภัยต่อการติดเชื้อนะครับผม อ๋อ โอเค สามารถหาได้ที่ เอช อี อาร์ ซี Structure to Refill อ๋อ ไปเติมได้ที่สถานี เอช อี อาร์ ซี โอเคครับ สัญญาณเลย สัญญาณวิทยุ คุณหมออยู่ไหม สเตทแมนอยู่ คุณเจอ antiviral แล้วใช่ไหม ฉันเจอมาหนึ่งอัน หนึ่งหลอดเดอ one dose ดีมาก ดีมาก จำไว้ว่า ไอ้โดสนั่นเป็นอันสุดท้ายแล้ว อืม มองหา structure น่าจะเป็นสถานีแต่มองหาสถานี เอช อี อาร์ ซี นะครับ แล้วก็ติดตั้ง อืม dispenser แปลว่าอะไรวะ โอเค แล้วก็ทำให้แน่ใจด้วยว่าคุณเก็บพวกทรัพยากรกลับมาด้วย ผมไม่ถามเลยเลย เออ เดาออก เรา เราฉลาด เราดูหนังมาเยอะแล้ว <laughs> มีอะไรวะ มันเหมือนเกม roguelite ที่แบบตายแล้วก็คือแบบสุ่มตัวใหม่มาเรื่อยๆ แล้วก็ด่านก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอ เออ เพราะผมเห็น tag เกมนี้มันเป็นเป็น roguelite นะ มีอะไรไหมวะเนี่ย จะรอดไปจากที่นี่ไหมเนี่ย เข้าไม่ได้นะครับ เกมมันดูเป็นเส้นตรงมากเลยนะ เออ ไม่มีอะไรบอก ไม่มีอะไร เหมือนไม่ใช่ Open World ไงไม่รู้อะ อืม เออ สำรวจได้ กระสุนเก้ามม โอ้ยกระสุนเยอะแบบนี้อุ่นใจละ ถ้าไม่มาแบบเยอะแบบเมื่อกี้นะ เอ๊ะ มันให้ผมไปไปไหนวะ ไม่ใช่เข้าไปข้างในเมื่อกี้คือไม่ไหวนะ มันเยอะไปนะ มันเยอะไปมากเลยนะ รออีกทีอะ โอ้ยมันเดินช้าอยู่เนี่ย โอ้โห reload ช้ามากลูกโม่ เออ ไหวอยู่ไหวอยู่ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะมาเยอะแบบเมื่อกี้นะ อุ้ยกดกดพลาดคือ reload นานมากตอนนี้ กระสุนเก้ามมนะครับ โอเค เราใช้เยอะก็ต้องเก็บเยอะหน่อยเนาะ อืม โอ้โห อีเตะ อ๋อ stamina มันจะลดลงนะถ้าเราเตะ เออ นี่ไงฮะถังน้ำมัน อ่า fuel นะครับผม ถังน้ำมันขนาดเล็กนะที่จะช่วย อ่า มีประสิทธิภาพต่ำ low quality คุณไม่สามารถเดินทางได้นะฮะ ถ้ามันหมด โอเค หาถังน้ำมันได้จาก อ่า อะไร ไฟแก๊ส can light this อ๋อ ใช้เติมน้ำมันนะ โอเค อืม เจอหนึ่งละ เจอหนึ่งละ โอ้แต่มันมืดมากอะนี่คือ อ๋อ มีไฟฉาย เออ กูก็โง่เข้าไปกด F มันก็ไม่บอก tutorial ก็ไม่สอน อืม น่าจะหมดแล้วมั้งในนี้ ไม่น่ามีอะไร มากกว่านี้ มีไหม ไม่มีเนาะ มีอะไร search ได้ปะไม่มี ไม่มี อ่ะ อ่ะ อ๋อ ต้องไม่ต้องยืนให้ตรงบันไดด้วยถึงออกได้ โอ้โห แปลว่ามันต้องมีอีกจุดหนึ่งที่เราต้องเข้าไปได้เนี่ย เราเจอถังน้ำมันแล้วหนึ่ง มันมันเอาสองเลยใช่ไหม โอ้โห แบกถังน้ำมัน เอาต้องเติมด้วยก่อนปะแบกแบบนี้ สังหรณ์ใจว่าต้องไปเติมก่อน ถึงจะไอ้นี่ได้ อ่ะ The car not อ๋อ นี่นี่นี่จุดเติมน้ำมันอยู่นี่ อ๋อ ใช้ถังเดียว โอเคครับ ขึ้นไปที่รถแล้วก็ออกไป โอเค อืม สตาร์ทรถแบบเป็นระบบเลยนะ yeah ไปจุดต่อไปนะครับ ก็คือ gas station travel ไหมจ๊ะ ใช้น้ำมันหนึ่งถังเหรอ ไปสิ เอาสิ ภารกิจเสร็จสิ้นนะครับ ออกจากบ้าน leaving home เฮ้ย ผมว่าน่าเล่นอ่ะ เออ เกมน่าสนใจมากครับ อันนี้คือเจอโดยบังเอิญจากจาก Steam Game Festival เลยนะเนี่ย demo demo น่าสนใจ น่าสนใจ Gas station อืม อ่านไม่ทัน <laughs> อุ้ยฝนตกด้วย วันนี้ฝนตกไหลลงที่หน้าต่าง อืม น้ำมันยังเหลืออยู่นะ focus mode นะฮะ กด shift ค้างเพื่อเข้าสู่โหมดโฟกัส ระหว่างที่โฟกัสคุณจะสามารถเห็น อ่า ทุกสิ่งรอบๆตัวนะฮะ ระหว่างต่อสู้โฟกัสจะ slow โฟกัสจะช้าลงนะฮะ แล้วก็เพิ่ม damage อ๋อ ทำให้ศัตรูช้าลงแล้วก็เพิ่ม damage เราเงี้ยเหรอ คุณมีเวลาจำกัดในการใช้โหมดโฟกัส อืม มันจะลดลงเร็วขึ้นเมื่อคุณเคลื่อนที่แล้วก็ยิง โอเค ว้าว machete งัดงัดงัด งัดได้ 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 งัดได้อ่ะชิบหายละ กด R เพื่อ เออ ต้อง reload เร็วๆ เออ เออ เอ้ย เอ้ย มันมันถึกจังไว้ตัวเนี้ย เออ เชือกกระสุนหมดอีกอะ ข้างหลังอย่าเพิ่งมา ข้างหลังอย่าเพิ่งมา เอ้ย เออ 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 โอ้โห โคตรกินกระสุนเลย เหลือเท่าไหร่เนี่ย สามสาม stealth กดย่องเพื่อ stealth ได้ ระหว่างที่ stealth คุณจะ อ่า เสียงคุณจะเบาลงนะฮะ อืม แต่ว่าจะเคลื่อนที่ได้ช้าลงด้วย สามารถใช้ item ประเภทขว้างปาเช่น อิฐหรือขวด เพื่อล่อศัตรูได้ โอเคครับ อุ้ย ตัวนี้แม่ง อ๋อ มันมีมุมมองแบบนี้เห็นด้วย เออดีว่ะ เอาเข้าสิ เข้าสิ เข้าสิ อืม อุ้ย Apple Mac ปะเนี่ย <laughs> หูในห้องเพียบเลย สามตัวขั้นต่ำ โล่ง กูเข้ามาทำไมก่อน ออกทางนี้ได้นะฮะ ย่อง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 ไม่อยากสู้เลย ผมว่าเอา เอาอีกข้างนอกให้มันเด็ดขาดก่อนดีกว่า Blue Honey Flower โอเค โอ้โห ผมว่ามันไม่จบอ่ะไอตัวเนี้ย มันต้อง โอ้เพียบเลย เอาจริงมะเนี่ย มาดิ อืม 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 ผมว่ามากันเต็มอ่ะ คราวเนี้ย มา มากันเต็มอ่ะ อืม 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 โอ้ my god เปลืองกระสุนสุดๆ ไอตัวพวกนี้มัน โอ้ shit โอ้ shit เออ ล้ม เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 อุ้ย อุ้ย อือ อือ ไม่เอา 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 ใจเย็น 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 โอ้โห อู้ อู้ ต้องเอาไอ้ตัวนี้ก่อน เอาไอ้ตัวนี้ก่อน เอื้ออีกแล้ว ทำไมมันดุจังวะ ยัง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 รอดอยู่ยังรอดอยู่คุณผู้ชมยังรอดอยู่กระสุนจะหมดแล้วอะ เออ อืมอืมโอ้ my god อืม อืออืออือ ประชิดเอาก็ได้ประชิดเอาก็ได้ ตายตายดิ ตายดิเออ ยังไม่อุ้ยฟันโดนถังขยะทำไมเสียงมันเช้งจากกระดาบ อือ Infection and Mutation คุณติดเชื้อนะฮะแล้วก็โอ้โหมันจะลดพลังชีวิตสูงสุดของคุณ เอ่อ use antiviral เพื่อหยุดการแพร่เชื้อชิบหายละกูโดนไหมเนี่ยกูติดไหมเนี่ย อ๋อ โอเค คือเมื่อกี้แค่ไอ้บ้านทั้งสองตัวโคตรเปลืองกระสุนเลย เฮ้ย Death Adder ปืนใหม่เหรอ กระสุนเจาะเกาะ โอ้โห อยากไม่จบอีกอืม ด้วยไอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันดันหันตามเมาส์โอ้โห เนี่ยยังไงยังไงยังไง ล่วงเลยไอตัวพวกนี้ไม่เท่าไหร่อะแต่ไอตัวที่ เฮ้ยผมชอบแบบนี้มากเลย คือมันทำให้เรามองเห็นภายในได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องอะไรเลยอะเออดีว่ะ อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งโอ้ my god เพียบเลย แล้วพวกทรัพยากรอะไรพวกนี้มันหาจากไหนวะ เดี๋ยวนะ นี่อีกยังอีก อืม อืม คือ Zombie ก็ใช่ว่าจะ drop ของเยอะนะฮะเท่าที่ดู เอาก่อนเลยอืม อืมอืม โอ้ stamina แห้งแล้งเกือบหมด ยังไงโอ้ my god ตัวใหญ่มาก อืม หมดแล้วเหรอกระสุน เออกระสุนหมดด้วย เฮ้ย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  เออ เฮ้ยทำไมมันชอบหันเมาส์แบบนี้อือหือ ล่อมาทีตัวล่อมาทีตัว ล่อมาล่อมาเออมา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 นะอย่าตน อืมอืมอุ๊ย เฮ้ยเฮ้ยโดนโดนกัดโดนจับอุ้ยอืม เอ้ยอาวุธพังงานเข้าต่อยมือเปล่า อืออือ อือ อู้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 ตายตายกูตาย อืมเออเอาต่อยก็สู้เอามันล้มมันมึนเฉยๆว่ะมันมันไม่มันไม่ตายว่ะ โอ้ทำไมเดี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวนะผมมี มีอ๋อผมมีนี่ไง มันยังมันยิงได้ปะกระสุนมันหมดเลยวะ My gosh งั้นต้องอาวุธเลยอะประชิด melee เออ machete Equip หมดปะ เออยังดีมี machete ติดตัว ตายซะเอง อืมอืมหืมสะใจ ตายดิตายดิตายดิไอ้เหี้ยตายก็ เออเออเออโอ้โหเอาไม้โกงอีกเหรอ อันนี้ไม่เท่าไหร่เออ โอ้โหไม่มีอะไรเลยเหรอโอ้ทรัพยากรแห้งแล้งมาก ฮาร์ดไดรฟ์นะฮะอ่าอาหารกระป๋องแล้วก็น้ำ เอามา อ่าค่า knowledge นะคุณสามารถได้ค่าเชี่ยวชาญโอเค knowledge ค่าเชี่ยวชาญนะจาก อ่าไอเทมที่คุณเก็บได้นะฮะโอเค หาวิทยุอัปเกรดอ่าในการอัปเกรดประสิทธิภาพถาวรให้กับอาสาสมัครของคุณไม่ต้องกังวลค่าเชี่ยวชาญของคุณอ่าจะสามารถส่งต่อไปเมื่ออาสาสมัครปัจจุบันของคุณตายโอเค ก็คืออันนี้ปะมันคือเครื่องนี้ปะ มันคือมันคือเครื่องนี้ปะวะ ไม่สิไม่ใช่ โห หมดแล้วปะเมืองนี้น่าจะมีแค่นี้ปะ มันยังเหลือไอ้ห้องนี้อีกอะผมไม่รู้มันมีอะไรให้เก็บปะอ่ะไหนๆก็เอาละลองดิ เอาหน่อยดีมาเอาหน่อยดีมา ไม่ไม่มี เออเออเออ อาวุธพังเร็วมากคุณผู้ชม โอ้โห แบตเตอรี่นะครับ โอ้แทบไม่มีอะไรเลยเนี่ย มี Zombie ตรงนี้ตัวผมว่าหมดแล้วแหละเออควรควรไปแล้วจริงๆสมมติถ้าเราไปแค่นี้มันมันได้ไหมได้อยู่นะ ไปแล้ว ต้องหนี Zombie ทันใช่ไหม Yeah select destination เป้าหมายต่อไปนะครับ neighborhood อ๋อมี ใช้น้ำมันสองโอเค อันไหนลองอันนี้ เฮ้ย ผมว่าอนาคตเกมสวยว่ะเกมนี้ต้องดูว่ามันเล่น co-op หรือมันแบบเป็น single player นะแต่ผมชอบอะไรแบบนี้มากเลยคือเกมแบบเนี้ยผมว่ามันถ้าเกิดว่าตัวหนึ่งตายแล้วไปเริ่มใหม่ผมว่ามันออกแนวกึ่งกึ่ง roguelite เว้ยซึ่งมันเป็นแนวเกมที่ผมชอบมากนะใครที่ดูช่องผมมาจะรู้ว่าผมชอบ roguelite มากนะ น้ำมันหมดเอาแล้วหนังชีวิต อ่ะโอเคยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นาทีแล้วคลิปนี้นะอันนี้ผมมาเล่นให้ดูเพราะว่ามันเป็น demo นะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเกมมันจะเป็นยังไงต่อนะเดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูต่อแล้วกันกับอ่าชื่อเกมว่าอะไรวะ <laughs> ลืม ชื่อเกมว่าอะไรนะ The Last Stand Aftermath โอเคเรามาดูนะว่าอ่าเกมจริงๆเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงแต่อันนี้ถ้าผมลองจาก demo ยี่สิบนาทีผมชอบมากนะเออประทับใจมากเลยนะเดี๋ยวมาดูกันใหม่ใน วิดีโอต่อไปหรือตอนเกมเต็มออกนะครับผม ใครที่สนใจเกมนี้ไปสามารถไปดาวน์โหลด demo มาลองเล่นฟรีๆได้นะบน Steam นะเขาอยู่ในช่วงทดลองเล่นนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมกันมานะผมยี่สิบ ยี่สิบนาทีผมว่ามันยาวมากเลยอะเออนะโอเคแล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอตัวต่อไปนะครับสวัสดีครับผม เดี๋ยวมาเล่นต่อเดี๋ยวมาเล่นต่อแย่